สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแชร์วิธีการทำหน้ากากอนามัยสำหรับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี เป็นหน้ากาก สามดี นะคะ หายใจสะดวก วันนี้เราจะไม่ใช้จักรเย็บนะคะ เรามาเขียนแพทเทิร์นกันก่อนเลย อันดับแรกนะคะ ลากเส้นตรงค่ะ ยาวลงมา สิบเอ็ด เซนนะคะ จากนั้นแบ่งค่ะ แบ่งจุด แบ่งจุดละ สาม เซนค่ะ สาม แล้วก็ข้างล่างอีก สาม แล้วจะเหลือสุดท้ายนะคะ ช่องสุดท้ายคือจะเหลืออยู่ สอง เซนนะคะ จากนั้นนะคะ ลากเส้นจากจุดบนสุดนะคะ ลากยาวประมาณ แปด เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะนับจุดลงมาค่ะ จุดที่สามนะคะ เราจะลากยาวอีก ว่าเส้นยาวประมาณ เก้าจุดห้า เซนนะคะ โดยประมาณ จากนั้นนะคะก็นับจุดลงมาอีกสองจุดก็คือจุดสุดท้ายนะคะ ประมาณ หกจุดห้า เซนนะคะ จากนั้นนะคะก็ลากเส้นจากเส้นบนสุดนะคะ ลงมาเส้นกลางแล้วก็เส้นล่างค่ะ จากนั้นนะคะนับจากจุดที่หนึ่งแล้วก็มาจุดที่สองนะคะ ลากเป็นเส้นโค้งนะคะ เส้นต่อไปนะคะ จากจุดที่สี่นะคะ ลากมาตรงมุมนะคะ ทำเป็นเส้นโค้ง จากนั้นค่ะ ลากเส้นจากปลายบนสุดโค้งลงมาปลายเส้นล่างสุดค่ะ ก็จะได้เป็นรูปหน้ากากแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้กรรไกรตัดค่ะ กระดาษที่กระดาษที่ใช้นะคะก็ เป็นกระดาษแข็งนะคะ จะค่อยๆตัดตามรอยที่เราขีดไว้เลยค่ะ จากนั้นก็ได้เป็นแพทเทิร์นแบบนี้มาแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราใช้ ผ้าที่ใช้เป็นคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พิมพ์ลายนะคะ ใช้แบบทาบค่ะ เราจะ ใช้ด้านละ สองชิ้นนะคะ อันนี้คือผ้าลายเราจะใช้ ให้อยู่ด้านนอกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัดผ้าให้ห่างจากรอยดินสอนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดแปด เซนนะคะ ผ้าด้านในนะคะ เราจะใช้เป็นผ้าสาลูสองชั้นนะคะ ก็ตัดตามแบบนะคะ นำกระดาษทาบลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดผ้าให้ห่างจาก รอยดินสอนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดแปด เซนนะคะ ผ้าด้านในเป็นสาลูสองชั้นนะคะ เราจะใช้ สองชิ้นนะคะ คือถ้าจะให้สะดวกแล้วก็ง่ายก็คือพับผ้าค่ะ พับผ้าเข้าหากันนะคะ แล้วก็ทาบแล้วก็ตัดทีเดียวมันก็จะได้สองชิ้น นี่นะคะ เราจะใช้ อันนี้คือผ้าด้านหน้านะคะ สองชิ้น เป็นผ้าคอตตอน อันนี้คือผ้าด้านในนะคะ เป็นสาลูสองชั้นนะคะ เราจะเย็บทำการเย็บนะคะ ก็คือเอาผ้าด้านหน้าประกบกันนะคะ จากนั้นเราจะเย็บขอบที่โค้งก่อนนะคะ วันนี้ เสร็จแล้วนะคะ ทำการมัดปมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราจะเอาผ้าทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ประกบกัน โดยจะใช้ ผ้า ด้านหน้านะคะ ประกบ ด้านที่เราจะใช้เป็นด้านหน้านะคะ ประกบเข้าหากันนะคะ อ๋อหน้ากากที่ทำวันนี้นะคะสำหรับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีนะคะ อายุมากขึ้นตัวโตขึ้นแล้วก็สามารถสามารถปรับไซส์ได้นะคะ สายนะคะเราจะใช้สายยางยืด ยาวประมาณ ห้า นิ้วค่ะ ใช้สองเส้น จากนั้นนะคะก็ นำสายนะคะ สอดเข้าไปตรงกลางของผ้านะคะเพื่อที่จะเวลากลับผ้าออกมาสายยางยืดนะคะจะได้อยู่ด้านนอกนะคะ ใช้เข็มหมุดกรัดเอาไว้ค่ะ ด้านนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ ใช้เข็มหมุดกรัดเอาไว้นะคะไม่ให้สายหลุดเวลาเย็บนะคะ เราจะเริ่มเย็บตรง มุมของสาย สายยางยืดก่อนนะคะ ให้สายยางยืด เย็บติดกับผ้าก่อนจะได้ไม่หลุดนะคะ เราจะทำการเย็บ รอบเลยนะคะ เย็บรอบตัวหน้ากากนะคะ เย็บตามรอยดินสอที่เรา ขีดเอาไว้นะคะ เย็บเสร็จแล้วนะคะ เราจะเหลือไว้ประมาณ หนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ เว้นไว้หนึ่งนิ้วครึ่งสำหรับกลับผ้านะคะ แล้วก็ กลับผ้าออกมานะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะ ทำการเย็บมุมนะคะ ที่เย็บตรงช่องนะคะ ที่เราเหลือไว้กับผ้านะคะ เดี๋ยวเราจะ เย็บสอยนะคะ สอยผ้า ยิ่งเว้นช่องไว้เล็กนะคะ เราจะ ทำให้เราเย็บง่ายขึ้นนะคะ สอยเก็บ ผ้านะคะ วิธีนี้จะทำให้ไม่เห็นเส้นด้ายนะคะ เสร็จแล้วมัดปมนะคะ มัดปมสองรอบค่ะ จัดให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็จะได้เป็นหน้ากากอนามัยสำหรับเด็ก ห้าถึงสิบเอ็ด ขวบ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ